สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel วิศวกรน้อยนะครับผม ก็เราก็ไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็พอดีว่าเจอเคสที่โรงงานนะ ก็เป็นระบบเครนมีปัญหาครับผม ก็แล้วมันก็มีเป็นแบบอยู่นะครับผม แบบทางไฟฟ้าเนี่ยแหละชุด control ของมันอะไรพวกเนี้ย ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอามาแชร์กันนะครับผมว่าวิธีอ่านแบบแล้วก็ดูแบบแล้วก็ไล่จากในตู้เนี่ยว่าทำประมาณไหนนะครับผมมาแชร์กันว่าเดี๋ยวจะเอาไว้เป็นทบทวนตัวเองด้วย แล้วก็เอาไว้เผื่อพี่ๆที่โรงงานเขาเนี่ยจะได้ดูนะครับผม ถ้าเกิดมีผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็เราใครเป็นผู้รู้นะครับผมก็แนะนำบอกกันได้นะครับ จะได้รู้แชร์กันนะครับผม โอเค เดี๋ยว ไฟล์ที่ผมเปิดนะครับผม present เนี่ย <laughs> เรียกเป็นทางการเลย ก็ไฟล์ที่ผมจะพาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากทำความเข้าใจมากขึ้นนะก็โหลดใส่ โทรศัพท์หรือว่าปริ้นออกมาก็ได้ แล้วก็ stop ดูเป็น part part แล้วก็ stop stop ไปนะครับผม จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ จะพยายามพูดให้ไม่งงมากที่สุดนะครับผม ไฟล์ที่เอามาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 10 ชีตนะครับผม ไม่รวมตัวแรกเนาะไม่รวม cover sheet เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 10 หน้านะครับ เครนมันก็จะเคลื่อนที่เนี่ยทั้งหมดเขาเรียกอะไรอ่ะ6 3 คู่นะครับผมถูกไหมก็เหนือใต้ 1 คู่เนาะแล้วก็ออกตก 1 คู่ แล้วก็ขึ้นลงอีก 1 คู่นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 3 ชุดเรียกว่า 3 ชุดละกันนะครับผมก็เป็นชุดวิ่งยาวนะครับผมแล้วก็วิ่งข้างนะแล้วก็ชุดห้อยนะครับผมเป็นรอกที่ขึ้นลง ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครนขนาด 3.2 ตันนะครับผม คือปกของมันเนี่ยก็จะบอกนี่แหละบอกสเปคมันนะครับผมว่า3.2 ตันนะ แล้วก็มี supply voltage นะครับผม 380 50 เฮิรตซ์ แล้วก็ชุด control เนี่ยก็ 220 นะครับ มีทั้งหมดนี่แหละอย่างที่บอกนะผม 10 ชีตก็จะมีส่วนของ cover sheet นะครับ แล้วก็ ชีตถัดไปก็เป็น main supply นะครับ แล้วก็ชุดห้อยชุดรอกนั่นเองนะครับ ชุด cross travel อันนี้ก็จะเป็นตัววิ่งข้างนะครับผม แล้วก็ long travel อันนี้วิ่งเหนือใต้นะครับ วิ่งยาว แล้วก็ตัวของ schematic block diagram ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแผนภูมิให้เราเห็นว่าเฮ้ยชุดเครนเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีชุดอะไรบ้าง แล้วก็จะเป็นเรื่องของ wiring diagram นะครับ แล้วก็ตัวของ part list อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวขอ เริ่มที่ชีตที่ 5 แล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันจะเป็น block diagram รวม เราจะได้เห็นภาพรวมกัน โอเคนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นชีตที่ 5 นะครับผม พอดูแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเราจะมีทั้งหมด 3 part แล้วกันนะผมให้เป็น 3 part ตัวนี้เนี่ยส่วนที่ 1 ก็คือเป็นส่วนของ incoming supply ตัวนี้ก็เป็นไฟ 3 เฟสที่มานะครับผม แล้วก็เข้าราง busbar system นะครับ ผ่านแปลงถ่านมา แล้วเข้าตู้ คือตู้หลักๆของเครนเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ตู้นะ ตัวหนึ่งเนี่ยจะอยู่บน walkway นะบน walkway เนี่ยสามารถปีนขึ้นไปได้ส่วนตัวหนึ่งเนี่ยจะอยู่ติดกับชุด hoist นะครับผม ก็จะมี 2 บล็อก ตัวนี้เนี่ยเขาก็ให้เป็นบล็อกที่ 1 ก็เป็น x1 บล็อก 2 ก็เป็น x2 นะครับ โดยนี่เวลาไฟมันเข้ามาเนาะแปรงถ่านมันก็จะเป็นลักษณะยาวนะครับขนานกับลายผลิตเรานะครับผมตัวรางของ busbar system นะ แล้วก็แปรงถ่านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ สอดไปนะครับผมเวลาเครนมันเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะลากไปด้วยนะครับตัวแปรงถ่าน แปรงถ่านเนี่ยก็จะเข้ามานะครับผมที่กล่องตัวที่ 1 ตัวนี้เนี่ยมันจะเขียน W1 เห็นไหม W1 W7 W13 W4 W5 ไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับ wire mark ของสายนะครับผมซึ่งสายพวกนี้จะเป็นสายคอนะ ก็จะบอกว่าไอ้ชุดนี้ก็คือเป็นชุด W1 ก็คือ W1 ก็จะมี สายทั้งหมด4เส้นเนาะ สาย L1 L2 L3 แล้วก็สายกาว ตัวของชุดสาย W7 นะครับผมก็จะเป็นชุดสายของตัว warning light ก็จะเป็นไฟสถานะตอนที่เครนเนี่ยชุดวิ่งยาวมันทำงาน คือที่ผมไปดูแบบมาคร่าวๆเนาะ แล้วก็ตัวของ W13 นะครับผมก็จะเป็นชุดของ receiver ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล่องนะครับผมสัญญาณวิทยุของรีโมทแบบไร้สาย แล้วก็ตัวของ W4 W5 จะเป็นสายเนี่ยที่ออกไปหามอเตอร์นะครับผม ตัวนี้เป็นชุด long travel วิ่งเหนือใต้ มันก็จะประคองเครนเนี่ยทั้งสองด้านเนาะ ก็ต้องใช้มอเตอร์ 2 ชุด วิ่งเป็นล้อ แล้วก็ตัว W12 นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสายคอที่ไปหาตัวของ pendant switch ก็คือเป็น รีโมทแบบ กดที่มีสายนั่นเองนะครับผม แล้วก็อีก 2 ตัวคือ W2 แล้วก็ W6 ตัวนี้ก็จะเป็นไฟที่ไปหาตู้บล็อกที่ 2 นะครับ W2 เนี่ยจะเป็นไฟ3เฟสไปนะ 380 แล้วก็ W6 เนี่ยก็จะเป็นไฟ 220 โอเคนะครับ พอกล่องที่2เนี่ยที่มันออกมาก็จะมี 2 ชุดก็คือเป็นชุดห้อย1ชุดนะครับ แล้วก็ ชุดของ วิ่งข้างนะผม Cross Travel Motor 1 ชุด W9 นะครับ โดยชุดห้อยเนี่ยมันจะมีสวิตช์นี่3ชุดนะครับผม S1 S2 S3 ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Emergency นะครับผม เอาไว้เป็นตัวตัดแล้วก็เป็น Limit Switch นะครับ มันจะอยู่หน้าอะไหล่ นี่ หน้าอะไหล่มันจะบอกอยู่นะครับผมว่า S1 S2 S3 เป็น Emergency Hoist นะครับผม แล้วก็เป็น Lowering Limit Switch ก็คือ ตัวตัดตอนที่หอยเนี่ยมันขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ลงมาต่ำสุดนะครับ โอเค เราดู block diagram กันเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ชีตที่1นะครับผม ชีตที่1เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่เราดูนะครับผมมันก็จะเป็น busbar มาใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะบอกอยู่ว่า KSL busbar system ก็จะมีไฟมาทั้งหมด3เฟสเนาะกาว1แล้วก็เข้ามาที่แปลงถ่านนะครับพอผ่านจากแปลงถ่านครับผมเห็นไหม x1 x1 ก็คือเมื่อกี้เราดูไปก็คือบล็อก1ถูกไหมครับ โดยผ่าน W1 นะ มองเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมนิดนึง ผ่านสาย W1 เข้าบล็อก1นะครับผม x1 นี่ แล้วก็พอเข้าบล็อก1มาปุ๊บก็มาเจอ F11 นะครับผม F11 เนี่ยก็คืออันนี้เป็นสัญลักษณ์ของตัว เบรกเกอร์นะครับผม พอผ่านเบรกเกอร์มาเสร็จปุ๊บก็จะ ดึงไฟนะครับผมเข้าหม้อแปลง 380 แปลงเป็น 220 เพื่อไปจ่ายชุด control นะครับผม แล้วก็ ออกมาเนี่ยก็จะมารอนะครับผมที่หัวของ Magnetic K16 ครับพอออก K16 เนี่ยมันก็จะไปจ่ายให้ในส่วนของ ชุดกำลังเนี่ยในตู้ที่ 1 แล้วก็ตู้ที่ 2 นะครับ โอเค เราดูทางภาคกำลังไปแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูทางชุด control นะครับ ชุด control หลังจากที่มันผ่านหม้อแปลงมานะ ซึ่งเราก็ต้อง on breaker ตัวนี้นะ F11 เนี่ย ไฟก็จะเข้าหม้อแปลงตัวนี้ แปลงเป็น 220 ผ่านฟิวส์1ตัวนะผม F13 จากนั้นออกมาปุ๊บออกมาจากฟิวส์เนี่ยมันก็จะเข้า terminal นะครับผมเห็นไหม X1 แล้วก็ที่จริงมันจะเป็นเครื่องหมายจุดไข่ปลา2จุดอ่ะ X1 นะครับผมแล้วก็เครื่องหมายไข่ปลาเนาะแล้วก็ 9 ก็คือบล็อกที่1 terminal ที่ 9 พอผ่านฟิวส์มาปุ๊บเข้าตัวนี้ x1 terminal 9 แล้วก็เห็นปะ ตัว W12 นะครับผมจุด1ก็คือ W12 เมื่อกี้ที่เราดูมันก็คือตัวของรีโมทที่เป็นแบบ pendant เนาะที่เป็นรีโมทมือครับผม 12.1 ก็คือสายนี่แหละสายของ W12 เส้นที่ 1 นั่นเองนะครับ ก็จะต่อเข้ากับ terminal ที่ 9 ของในชุดบล็อกที่ 1 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะจ่ายไฟเห็นปะไป W6 ก็คือเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า W6 ก็คือไฟ 220 ที่ไปบล็อกที่ 2 นั่นเองนะครับ พอผ่านตัวของสาย W12 นะครับผมเส้นที่ 1 มาปุ๊บ มันก็จะมาเข้าในตัวของนี่เส้นจุดๆนะครับผม S016 เมื่อกี้มันก็คือตัวของ เป็น contact ข้างในนะครับผมของตัวสวิตช์มือนั่นแหละ ไอตัวนี้เนี่ยมันบอกข้างบนเห็นปะว่า emergency stop button ก็คือปุ่ม emer นะครับผม ถ้าดูจากแบบเนี่ยมันจะบอกว่า เวลาเรากด emer ไปนะครับ กดสั่ง emer เนี่ยก็คือ ชุดรีโมทที่มีสายเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้เนาะ แล้วมันก็จะสับมาให้อีกทางหนึ่งx1/4 เนี่ยกับ x1/5 เนี่ยมันจาก NO เป็น NC เนี่ยไฟก็จะผ่านมา ที่ x1 terminal 22 ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมาเลี้ยงชุดนี่ radio receiver ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นกล่อง รีโมทนั่นแหละ ส่งสัญญาณวิทยุนะครับผม สำหรับคนที่ใช้รีโมทแบบไร้สายเนาะ ก็พอกด emer แบบที่เป็นแบบ manual ปุ๊บ ก็จะใช้ชุดของแบบไร้สายได้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าที่หน้างานจริงอะผมไปเจอแล้วว่าเหมือนว่าตอนนี้เขาต่อไว้ให้เป็นแบบใช้ได้ทั้งสองอันอะถึงจะกด emer แบบมือไว้นะครับผม ก็ยังสามารถใช้แบบของ radio ได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับผม ตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูใช่ไหมครับผมx 1 22 ตัวนี้ก็คือบล็อกที่ 1 เนาะ terminal 22 ชุดนี้ต่อสายไฟเลี้ยงเข้าที่ radio อีกชุดหนึ่งก็ต่อกับ neutral นะครับผมกล่องรีโมทก็ติดละ แล้วคราวนี้เนี่ยรีโมทจะใช้ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเราต้องกด run ก่อนนะครับผม R014 ก็คือชุดของรีโมทนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เนี่ยสัญลักษณ์เหมือนเท่ากับเห็นไหมตัวนี้เนี่ยเป็น contact ข้างในรีโมทเนาะเป็นรีเลย์ พอเรากดปุ๊บ ตัว W13.1 กับ W13.2 เนี่ยมันก็จะถึงกันนะครับผม พอถึงกันปุ๊บมันก็จะมาเลี้ยง ตัวของ Magnetic ตัวนี้ K16 ได้นั่นเองนะครับ ก็คือเรากด run ปุ๊บ Mag ตัวเนี้ยมันก็จะทำงานนะครับผม พอ Mag K16 ทำปุ๊บ มันก็จะจ่ายไฟให้กับระบบละในชุดของ power เนี่ยทั้งตัวของ บล็อกที่ 1 แล้วก็บล็อกที่ 2 นั่นเองนะครับผม แล้วตัวนี้ที่บอกว่าเป็นชุดไฟนะครับ ไฟสัญญาณ K45 แล้วก็ K47 จำตัวเลขนี้ไว้นะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเบอร์ของ Magnetic ในชุดของวิ่ง Travel วิ่งยาวนะครับผม หน้านี้เนี่ยก็จะจบเพียงแค่นี้นะครับผม ก็จะมี 2 ส่วนเนาะ ส่วนกำลังแล้วก็ส่วนของ control โอเค ถ้าใครงงก็ลอง stop แล้วดูใหม่ดูนะครับผม แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าที่ 2 นะครับผม หน้าที่2เนี่ยมันจะเขียนว่าข้างบนเห็นปะจะเป็นชุดหอยนะครับผมมอเตอร์ก็จะเป็นชุดของกำลังแล้วก็ชุดของ control นะครับ ตัวนี้ชุดหอยก็คือขึ้นลงเนาะยกตะกร้าขึ้นลง ที่จริงเนี่ยหน้างานจริงมันจะมีชุดเบรกด้วยนะครับ ชุดเบรกเนี่ยอย่างเช่นนี้ อันนี้จะเป็นชุด cross travel เห็นไหมครับ มันจะมีชุดเบรกอยู่ตรงนี้ โอเคแต่ว่าในแบบเนี่ยไม่มีไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะไม่รู้ว่าเขาติดเพิ่มหรือว่ายังไง แต่เดี๋ยวเราดูตามแบบก่อนละกัน ผมจะพาดูภาคกำลังก่อนเนาะ ภาคกำลังปุ๊บเราก็จะเป็นไฟ3เฟสเมื่อกี้พอ F ไม่ใช่พอ F พอ K16 เนี่ยทำปุ๊บ ไฟที่เป็น power เนี่ยมันก็จะเข้ามาได้แล้วในตู้นะครับผม แล้วมันก็จะมารอตัวนี้รอที่เบรกเกอร์ของ F21 ก่อนนะครับผม พอปกติแล้วเนี่ย F21 เนี่ยมันก็จะ ต่ออยู่เนาะต่อวงจรอยู่ มันก็จะมีแค่2ตัวเนี่ยที่รอให้ระบบทำงานก็คือ K24 แล้วก็ K26 เห็นไหม ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยก็แค่เอาทำหน้าที่ว่าหมุนกลับด้านนะครับผมแค่นั้นเอง24ก็ดึงขึ้น26ก็ ปล่อยตะกร้าลงอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ K27 เนี่ยก็คือทำหน้าที่สับให้อีกขดลวดหนึ่งเนี่ยทำงานเอาไว้สำหรับการเพิ่มความเร็วของ ชุดมอเตอร์นั่นเองนะครับผม ก็คือข้างในขดลวดมอเตอร์เนี่ยก็จะ แบ่งไว้นะครับผมก็จะมีเป็นชุดที่เอาไว้เพิ่มความเร็วรอบด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ในชุดของกำลัง คราวนี้ในชุดของ control นะครับผมชุดของ control เนี่ย ข้างบนเห็นว่าเส้นปะเนี่ย S016 ก็คือ ที่เราดูกันเมื่อกี้ก็จะเป็นชุดบล็อกของ รีโมทมือเนาะ ไอตัวนี้เนี่ยการสั่งการมันจะมี2ส่วนเนี่ยไอเส้นปะก็คือ ชุดที่1รีโมทมือแล้วก็ตัวนี้ที่มีเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเห็นว่า R014 เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งที่คอยสั่งการก็คือมาจากสัญญาณรีโมทนั่นเอง เวลาเราเช็คว่าเฮ้ยส่วนตัวใดตัวหนึ่งเสียหรือเปล่านะครับผมสมมุติว่า ตัวรีโมทมือเนี่ยกดแล้วไม่ติดเราก็มาเช็คดูก่อนว่าเฮ้ยสัญญาณเนี่ยเรากดมาปุ๊บไฟเนี่ยมันมาจ่อที่นี่หรือเปล่านะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันใช้งานได้ปกติเนาะ เรากด up เนี่ยกดปุ๊บไฟก็จะต้องมารอที่ W13 นะครับผม เส้นที่3นั่นเอง ตัวนี้มันก็ต้องมีไฟมารอนะวัดเทียบนิวตัน โดยไฟก็จะมาเข้าที่ x1 เห็นไหม terminal 15 และชุด hoist เนี่ยมันอยู่บล็อกที่2มันก็เลยต้องข้ามตู้มาที่ x2 terminal ที่เท่าไหร่16ผ่านตัวนี้ S1 เมื่อกี้เราดูที่ด้านหลังเนาะตัว part list มันก็จะเป็นตัวของ emer ใช่ป่ะ สวิตช์ emer คอยตัดเวลามันขึ้นไปสุดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ U27 นะครับผม U27 คืออะไรก็ย้อนกลับไปดูที่หน้าของ list นะครับผมเมื่อกี้ U27 ก็คือ overload device นั่นเองนะครับผมเป็นตัว overload คอยเช็คนะครับซึ่งปกติก็คือเวลาไฟจ่ายมาปุ๊บตัวนี้ ก็จะจาก NO เนี่ยก็เป็น NC ต่อให้ระบบเนี่ยมันใช้งานได้เนาะนอกจากมันจะมีการผิดปกติอะไรเงี้ยมันค่อยตัดระบบนะครับแล้วก็ผ่าน contact ของตัว K K26 นะครับผมเห็นเลขตัวนี้ไหม21 22อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น เลขตรงหน้า Contact นะผมของ Mac อ่ะของ Magnetic K26 นั่นเองนะครับผมพอออกจาก NC ของ 26 แล้วเนี่ยมันก็จะมาที่ไฟเลี้ยงของ K24 ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะสั่งให้ Mac เนี่ยดูดปุ๊บไฟนะผมก็จะมาเลี้ยงที่มอเตอร์นั่นเองนะครับผมสำหรับการดึง รอกเนี่ยขึ้นไปนะครับ ซึ่งชุดตัวนี้เนี่ยชุดตัวที่2เนี่ยก็คือปล่อยลงมาเนี่ยก็ทำงานเหมือนกันเนาะเวลาจะเช็คเนี่ยก็มี2ส่วนเป็นรีโมทมือตัวนี้ W12 จุดสายที่เท่าไหร่สายที่4นะครับผมแล้วก็รีโมทแบบไร้สายก็คือ เวลาเช็คก็คือกดปุ๊บแล้วไฟก็ต้องมารอที่ W13.4 ก็คือ ชุดของ W13 เส้นที่4นั่นเองนะครับไฟก็จะมาเข้าที่ X1 ชุด X1 นะครับผม terminal 16 นั่นเองแล้วก็ไปตู้ 2 เหมือนเดิมนะครับผม terminal 18 ผ่าน limit switch ตัดตอนเวลามันถึงล่างสุดนะครับผมอันนี้มี limit switch 2ตัวเลย แล้วก็ผ่าน Contact NC ของ K24 นะครับผม เพื่อที่อะไรตัวนี้ แค่ล็อกไว้เฉยไม่ทำงานพร้อมกันนะครับผมตัวนี้ แล้วก็มาเลี้ยงเลยมาเลี้ยงตัว K26 คราวนี้มันก็จะดึงลง ปล่อยให้หมุนลงไม่ใช่ดึงลง หมุนให้รอกมันไหลลงนะครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นชุด เวลาพวกนี้รีโมทพวกนี้มันจะมีเป็นเหมือนกับกดไปแล้วมันจะมี2 step นะครับผมกดไปครึ่งหนึ่งปุ๊บมันก็จะทำแค่เนี่ยแค่ชุดแรกแล้วพอกดไปให้จมเนี่ยมันก็จะทำอีกชุดหนึ่งก็คือชุดเพิ่มความเร็วรอบนั่นเองนะครับตัวนี้ พอกดที่รีโมทใช่ไหมไร้สายเนี่ยก็จะออกมาที่ W13 เส้นที่ 5 นั่นเองเข้าบล็อกที่1นะครับผม X1 Terminal 17 นะครับแล้วก็มาเนี่ยผ่านสาย W core เนี่ย core W6 มาปุ๊บเข้าที่ตู้ที่2 Terminal 20 แล้วก็ผ่านชุด Overload Device เมื่อกี้เนาะ แล้วเข้ามาเลี้ยงตัว Magnetic เลยนะครับผมของ K27 มันก็จะสับมาให้ขดลวดอีกชุดหนึ่งเนี่ยทำงานนะครับ มอเตอร์เนี่ยก็จะหมุนเร็วขึ้น ชุดนี้ก็คือเนี่ย U27 เป็น Overload Device นะครับ ชุดของ Hoist เนี่ยก็จะจบเพียงแค่นี้นะครับผมที่จริงมันก็จะมีชุดเบรกด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูกับอีกหน้าหนึ่งแล้วกันนะครับผมซึ่งระบบเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเนี่ยหลักๆมันก็จะมีแบบนี้แหละกดจากรีโมทได้2ทางนะครับผมแล้วก็ ไปหมุนไป2ด้านแล้วก็เพิ่มความเร็วรอบแค่นี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายแค่อีกแค่ประมาณชุดหนึ่งนะครับผมก็คือชุดนี้ ชุด Cross Travel เพราะว่า Cross Travel เนี่ยกับ Long Travel เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผม ต่างกันนิดหน่อยก็เลยเดี๋ยวจะอาจจะพูดไม่ได้แบบเจาะลึกมากนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูเลย Cross Travel ดูที่ชุดกำลังก่อนเนาะ Cross Travel เนี่ยพอไฟมาก็ผ่านตัวเบรกเกอร์นะผมตัว F31 เวลาเราลองระบบใช่ไหมจะเช็คดูว่าระบบ ผิดปกติอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ลองแค่ชุด control ก็ได้เพราะงั้นเนี่ยเวลาลองชุด control ก็ต้องมา off breaker ตัวนี้เนาะ F31 แล้วก็ลองชุด control ว่า magnetic ดูดอะไรปกติไหมนะครับ พอไฟเนี่ย3เฟสผ่านตัวของเบรกเกอร์ F31 มาใช่ไหมครับผมมันก็จะมารอที่ magnetic 2 ตัวนะครับผมก็คือ K34 แล้วก็ K36 ก็คือหมุนไป ด้านหน้าแล้วก็หมุนกลับหลังก็คือหมุน 2 ด้านนั่นเองสลับเฟสเฉยๆตรงนี้นะครับแล้วก็ K37 เหมือนเดิมนะครับผมก็คือเพิ่มความเร็วรอบ สับให้อีกขดลวดหนึ่งทำงาน ตัวนี้เนี่ยที่เพิ่มมานะครับผมในชุดกำลังเนี่ยในแบบนะที่มันเพิ่มมา ก็คือชุดของเบรกนะครับนี่ผมซูมให้ดูนิดนึง ก็คือชุดเบรกเนี่ยเห็นปะ มันจะเขียนว่า GF ตัวนี้นะมันจะเป็นตัว rectifier นะครับผม คอยแปลงไฟนั่นเองนะครับผมมันจะมีทั้งหมด7 terminal นะตัวนี้1ถึง7ไฟก็คือจะเอาเข้าตัว เส้นที่ 7 6 แล้วก็ 5 นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็แปลงไฟนะผม 380 ให้กลายเป็นไฟกระแสตรงนะ เป็นไฟ DC 100 กว่าโวลต์อะถ้าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราวัดว่าเฮ้ย rectify เนี่ยปกติหรือเปล่านะผม ก็เอาโวลต์มิเตอร์เนี่ยมาจิ้มดูนะผม ตัวนี้สาย 2 กับสาย 1 เนาะ โวลต์เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 160 ถึง 190 นะ ถ้าจะไม่ผิดครับผม ดูสาย 7 เห็นปะสาย 7เนี่ยคือต่อไฟมา สาย 6 เวลามันทำก็คือมันทำแค่ทีละชุดเนาะ ก็คือไม่ 7 กับ 6 ก็ 6 กับ 5 อะไรเงี้ย แล้วก็เส้นที่ 3 กับ 4 เนี่ยก็คือมันจ้ำถึงกันเฉยๆนะครับ โอเค เราดูชุดกำลังเสร็จแล้ว คราวนี้เดี๋ยวผมจะพาดูชุด control นะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกันเลยป่ะเนี่ยกับหน้าเมื่อกี้ ด้านบนนะก็จะเป็น S016 นะครับผมก็จะเป็นตัวรีโมทแบบ manual เนาะ รีโมทแบบ ใช้มือมีสายห้อยอะไรเงี้ย แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ R01 ก็เป็นรีโมทไร้สาย ตัวนี้ก็จะบอกอยู่นะผมว่าเป็นแบบตะวันออกตะวันตกนะครับ โอเค ถ้าเกิดเราเช็คใช่ไหมเหมือนเดิมนะผมก็กด ปุ๊บไฟก็ต้องมารอที่ W13 เส้นที่เท่าไหร่ เส้นที่ 6 นะครับ แล้วเข้าเนี่ยแหละ X1 X1 ก็คือบล็อก1เนาะ18 ข้างหลังก็คือ terminal 18 นะครับ แล้วก็เข้ามาที่สายของอะไร สายของ W6 ตัวนี้เป็นชุดสายเนาะ สายคอ เส้นที่ 6 นะครับ แล้วเข้ามาที่บล็อกที่2 terminal 21 ผ่าน Contact NC ของตัว Max 36 นะครับผม K36 มา แล้วก็มาเข้าที่หัวของ Max K34 นะครับผมก็จ่ายเลี้ยง Max พอไฟมาถึงตัวนี้ปุ๊บ Max ตัวนี้ดูดใช่ไหมครับไฟก็มาเลี้ยงมอเตอร์ ตัวชุดเบรกเมื่อกี้ลืมบอกไปพอไฟมาเลี้ยงใช่ไหมผมปกติแล้วเนี่ยเบรกเนี่ยมันจะประกบกับ ตัวชุดมอเตอร์นะตอนที่ไม่มีไฟจ่ายทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุนไม่ได้นะครับพอไฟมาจ่ายมอเตอร์ปุ๊บมันก็จะจ่ายชุดเบรกด้วย ชุดเบรกเนี่ยก็จะดึงตัวเองออกมานะครับก็จะทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุนไปได้นะเพราะฉะนั้นเวลาที่สมมุติว่ามีปัญหาเนี่ยชุดเบรกชุด rectify อะไรเสียเนี่ยเราสามารถแบบ แก้ไขสถานการณ์นะผมหรือว่ามอเตอร์เนี่ยมันเสียไปตัวหนึ่งนะเราก็ต้องไปปลดเบรกมันก่อนเนาะเพื่อที่ให้มันแบบวิ่งกับอีกตัวหนึ่งได้อะไรเนี่ยถ้าจะเป็นชุดแบบวิ่งยาวนะ แต่อันนี้เป็น cross travel เนี่ยมันมีตัวเดียวนะครับเมื่อกี้วิ่งไปทางตะวันออกเนี่ยทางหนึ่งละวิ่งไปทางตะวันตกก็เหมือนกันนะผมก็แค่สลับเฟสนะผมกับด้านแล้ว K37 เนี่ยก็เพิ่มความเร็วรอบวิธีไล่สายเนี่ยก็บอกไปแล้วเนาะตัว W13 เนี่ยก็คือเป็นสายคอชุด 13 แล้วก็เลขห้อยข้างหลังก็คือเป็นเบอร์สายนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาดูหน้านี้นิดนึงไหนๆก็พูดแล้วเนาะ ก็คือตัวนี้ก็เป็นชุดวิ่งยาวนะผม long travel motor มันจะ คล้ายกันมากๆกับตัวเมื่อกี้นะผม เพิ่มมาแค่ว่ามันจะมีตัว magnetic ที่มีตัว timer เข้ามาด้วยเฉยๆนะครับผมแต่ว่าการทำงานก็เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ชุด long travel เนี่ยวิ่งทิศเหนือใต้นะผมมันก็จะต้องมีล้อเนี่ยประคองสองข้างนะครับของ crane อ่ะ แล้วมันก็จะมีชุดเบรกเหมือนกันเนาะข้างละตัวข้างละตัวที่ผมบอกว่าเวลามอเตอร์เนี่ยตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถปลด ชุดเบรกเนี่ยตัวนี้จะเป็นชุดของไอ้นี่นะไม่ใช่ปลดทางไฟฟ้าแต่ว่าปลดตรงแผ่นเบรกอะหน้าเบรกอะออกจากตัวมอเตอร์นะครับผมไม่ให้มันประกบกับมอเตอร์นี่เอง เราจะได้ใช้มอเตอร์เนี่ยขับแค่ตัวเดียวนะครับผม ก็แก้ไขสถานการณ์เบื้องต้นแบบนั้นได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูชุดกำลังนะครับ ชุดกำลังเนี่ยไฟก็เข้ามาเนาะที่เบรกเกอร์ตัว F41 เพราะฉะนั้นเวลาเราจะลองชุด control ใช่ไหมครับเราก็สามารถ off ตัวนี้ได้ off ตัว F41 แล้วเราก็ลองชุด control ดูว่า Max มันดูดปกติไหมนะครับผมพอไฟเนี่ยมันผ่านตัว F41 มาใช่ไหมครับมันก็จะมารอที่ K44 แล้วก็ K46 นะครับผมก็เป็น magnetic เนาะตัว 46 แล้วก็ 44 ก็คือหมุนไปเหนือใต้นี่แหละ พอออกจาก Max 2 ตัวนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมารอกันที่ตัว K45 นะครับผม กับ K47 K45 เนี่ยก็คือเหมือนเป็นตัวแบบตัวผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วน K47 เนี่ยก็คือเอาไว้เพิ่มความเร็วรอบนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็มาดูตรงชุด control นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมด้านบนก็จะเป็นเส้นประเนี่ย S016 เป็นรีโมทแบบมือ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็เป็นรีโมทไร้สายนะครับผมเวลากดตัวนี้เห็นว่ามันเขียนอยู่ว่าทิศเหนือ เวลากดรีโมทตัวแบบไร้สายเนี่ยไฟก็จะมารอนะครับผมที่ 13 เส้นที่เท่าไหร่เส้นที่ 9 นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ terminal นี้ x1 นะครับผม terminal 12 พอออกจาก terminal นี้ปุ๊บมันก็จะผ่าน Contact NC ของ K46 ตัวนี้ล็อกไม่ให้ทำงานพร้อมกันเฉยๆเวลาหมุนไปเหนือไปใต้นะครับผม พอผ่าน Contact ตัวนี้เสร็จปุ๊บก็จะมาเข้าที่หัวนี้ละ พอ K44 นี้ทำงานใช่ไหม Contact ของมันอ่ะก็จะทำขา 13 14 เนี่ยจาก NO ก็กลายเป็น NC นะครับผมไฟก็จะมาทางนี้ แล้วเข้ามาที่ตัวของ K45 มันก็จะหน่วงเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะทำให้มอเตอร์เนี่ยโอเควิ่งไปละ อาจจะเป็นเหนือหรือไม่ก็ใต้นะครับผม แต่ทางชุด 44 เนี่ยก็คือไปเหนือเนาะ คราวนี้พอมันจะไปใต้เนี่ยมันก็ต้องมาทางชุดนี้ พอกดสวิตช์ปุ๊บไฟก็จะมาทางที่ W13 เส้นที่ 10 นะครับผม พอเข้ามาปุ๊บผ่าน NC ของตัวทิศเหนือทีนึง แล้วก็มาที่ Max เลยนะครับ พอ Max มันติดปุ๊บ contact ของมันเนี่ยก็จะทำงาน พอ contact มันทำงานปุ๊บไฟเนี่ย 220 ก็จะวิ่งมาได้นะครับผม ผ่านตัว 47 K47 ที่เป็น NC นะตัวนี้ผ่านมาปุ๊บก็มาที่ K45 ก็จะทำงานไปทางทิศใต้นั่นเองนะครับ K47 เนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมนะผมเพิ่มความเร็วรอบ เวลามันเพิ่มความเร็วรอบเนี่ยมันก็จะปลดของชุด 45 ออกนะครับ การทำงานเนี่ยมันก็จะมีเท่านี้นะครับผม โอเค ก็ครบกันแล้วนะครับผมสำหรับการทำงานของชุดเครนนะครับ 3.2 ตัน หลักๆมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชอบนะผมก็กดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะดึกแล้ว <laughs> ผมอัดหลายรอบมาก เพราะว่าพยายามจะพูดให้ไม่งงมากที่สุดนะ ถ้าเกิดใครเนี่ยมีข้อคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย